ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำโปรอินเทอร์เน็ตของค่าย ais วันทูคอลระบบแบบเติมเงินนะครับ โปรเน็ตความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec นะครับไม่ลดสปีดพร้อมกับโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับราคาก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก่อนที่จะสมัครนะครับมาเช็คยอดเงินกันดูนะครับมีอยู่ สองร้อยหกสิบ บาทนะโอเคนะครับโปรนี้สำหรับซิมเปิดเบอร์ใหม่ระบบแบบเติมเงินนะครับสมัครได้ภายใน เจ็ด วันนับจากวันเปิดเบอร์นะครับ อ่าโปรนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการสมัครให้ดูนะครับแล้วก็ซิมที่ใส่อยู่ในเครื่องตอนนี้ก็เป็นซิมเปิดใหม่นะครับเปิดเบอร์วันแรกนะครับสมัครให้ดูในวันแรกเลยนะครับ วิธีสมัครนะครับกดตามที่เห็นทุกอย่างนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งศูนย์แปดครับและก็ดอกจัน เก้าหกเก้าหนึ่งศูนย์ห้า สี่เหลี่ยมนะครับจากนั้นก็ให้เราทำการกดโทรออกได้เลยนะครับ อ่าหลังจากที่เรากดโทรออกแล้วนะครับก็รอรับข้อความยืนยันนะครับ อ่าเนาะก็ อ่ามีข้อความมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อความพร้อมกันนะครับ อ่านะครับเริ่มใช้เน็ตนะครับสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเนาะอ่า เริ่มใช้แพ็คสองร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อเดือนนะครับรวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับเน็ตไม่จำกัดความเร็วสี่เมกะบิต per sec นะครับ พร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับสูงสุดครั้งละสิบห้านาทีนะครับส่วนเกินนาทีละเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับต่ออายุอัตโนมัตินานหกเดือนนะครับ โอเคเนาะ อ่าทีนี้นะครับโปรดังกล่าวนะครับราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับก่อนหน้านี้นะครับมียอดเงินอยู่สองร้อยหกสิบบาทหลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเช็คยอดเงินดูนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ยอดเงินเหลืออยู่หนึ่งบาทนะครับโอเคนะครับสมัครโปรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ